กล่าวกันว่าคนที่จะถูกธรณีสูบเป็นคนที่ทำบาปมหันต์ทำให้ธรณีสูบลงไปนรกโลกัน นอกจากพระเทวทัตแล้วก็ยังมีหญิงงามอีกคนหนึ่งชื่อนางจินตมานวิกาเป็นผู้ที่เคยใส่ร้ายพระพุทธเจ้าต่อหน้าคนหมู่มากว่าพระพุทธองค์นั้นทำให้นางตั้งครรภ์เพื่อหวังจะใส่ร้ายทำให้พระองค์เนี่ยเสื่อมเสีย แต่นางจินตมานวิกาผู้นี้ไม่ใช่กล่าวใส่ร้ายพระพุทธองค์แม้ชาตินี้เท่านั้นแม้ในชาติก่อนพระนางก็ทำแบบนี้มาแล้วเหมือนกันพระพุทธองค์เลยนำเรื่องราวในอดีตมาสาธกให้เหล่าภิกษุฟังเรื่องราวมีว่า ในอดีตกาลณกรุงพาราณสีมีพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดในเรือนของปุโรหิตเมื่อเจริญวัยแล้วก็ได้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าพรหมทัตแทนบิดาผู้ล่วงลับไปแล้วครั้งหนึ่งพระเจ้าพรหมทัตได้พระราชทานพรแก่พระอัครมเหสีว่าดูก่อนนางผู้เจริญเธอต้องการสิ่งใดพึงบอกสิ่งนั้น พระนางจึงกราบทูลว่าขึ้นชื่อว่าพรอื่นๆมิได้เป็นสิ่งที่เกล้ากระหม่อมฉันได้มาด้วยความยากเลย ขอพระราชทานเพียงแต่ว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทูลกระหม่อมไม่พึงทอดพระเนตรหญิงอื่นด้วยอำนาจกิเลส แม้เพียงเท้าเธอจะห้ามพระนางไว้สักกี่ครั้งก็ถูกพระนางเซ้าซี้อยู่บ่อยๆ จึงไม่อาจปฏิเสธคำของพระนางได้พระองค์จึงทรงรับคำของพระอัครมเหสีมาตั้งแต่บัดนั้นหลังจากนั้นพระองค์ก็มิได้ทรงเหลียวแลบรรดานางระบำทั้ง 16,000 นางเลย อยู่มาวันหนึ่งที่ปัจจันตชนบทของพระองค์ได้เกิดกบฏขึ้นพระองค์จึงให้พวกโยธาทัพตั้งกองอยู่ที่ปัจจันตชนบทพวกทหารทำสงครามกับพวกโจร 2-3 ครั้งก็ไม่อาจเอาชนะพวกโจรได้จึงได้ส่งใบบอกมากราบทูลพระราชาว่า ถ้าศึกหนักยิ่งกว่านี้ข้าพระองค์ไม่อาจฉลองพระเดชพระคุณได้พระราชาจึงมีพระประสงค์จะเสด็จไปที่นั่นพระองค์จึงระดมพลนิกายต่างๆแล้วรับสั่งให้พระอัครมเหสีมาเข้าเฝ้าแล้วตรัสว่า นางผู้เจริญฉันต้องไปสู่ปัจจันตชนบท ที่นั่นมีการยุทธสงครามมากมายหลายรูปแบบ จะชนะหรือแพ้ก็ไม่แน่นอน ในสถานที่เช่นนั้นไม่อาจจะคุ้มครองพระนางได้ เธอจงอยู่ณที่พระราชวังแห่งนี้เถิด ฝ่ายพระนางก็กราบทูลว่า ทูลกระหม่อมเพคะ เกล้ากระหม่อมฉันไม่สามารถจะอยู่ข้างหลังดังพระดำรัสได้ อันพระราชาตรัสทัดทานห้ามอยู่บ่อยๆ ก็กราบทูลว่า ถ้าเช่นนั้น เมื่อทูลกระหม่อมเสด็จไปทุกโยชน์ โปรดส่งให้คนมาโยชน์ละหนึ่งคน เพื่อทรงทราบสุขทุกข์ของกระหม่อมฉัน และสุขทุกข์ของพระองค์เพคะ เมื่อพระราชาทรงรับคำของพระนาง หลังจากนั้นก็ได้ตั้งปุโรหิตให้เป็นผู้รักษาพระนคร แล้วทรงยกทัพใหญ่ออกไป เมื่อเสด็จไปได้คราวละหนึ่งโยชน์ ก็ทรงบุรุษหนึ่งคน แล้วดำรัสว่าเจ้าจงบอกความไม่มีโรคของข้า แล้วรู้สุขทุกข์ของพระเทวีเพื่อมาบอกข้าเถิด เมื่อทหารไปถึง พระเทวีก็รับสั่งถามถึงทหารว่า พระราชาส่งเจ้ามาเพื่ออะไร เมื่อทหารกราบทูลว่าเพื่อต้องการทราบสุขทุกข์ของฝ่าพระบาท ก็รับสั่งว่าถ้าเช่นนั้นจงมานี่ แล้วทรง ส่องเสพอสัตธรรมกับทหารผู้นั้น พระราชาเดินทางไปถึงปัจจันตชนบท ใช้ระยะทางทั้งสิ้น 32 โยชน์ พระองค์ก็ทรงส่งทหารไปทั้งหมด 32 คน พระอัครมเหสีก็ได้ทำเช่นเดียวกับทหารคนแรกถึง 32 คน ส่วนพระราชานั้นได้ทรงปราบปรามกบฏที่ปัจจันตชนบทราบคาบแล้ว ก็ได้อยู่เกลี้ยกล่อมชาวบ้านให้เป็นอันดี แล้วก็ได้เสด็จกลับ หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ส่งคนไปอีก 32 คน เพื่อบอกสุขทุกข์แก่พระอัครมเหสี พระอัครมเหสีก็ได้ทำกับทหารเช่นเดิมทั้ง 32 คน เมื่อพระราชาเสด็จมาถึงที่พักเพื่อฉลองชัย ได้ทรงส่งหนังสือถึงปุโรหิตว่า จงเกณฑ์กันตกแต่งบ้านเมืองเถิด ปุโรหิตก็เกณฑ์คนให้ตกแต่งบ้านเมืองไปทั่ว เมื่อจะให้คนตกแต่งพระราชนิเวศ จึงได้ไปถึงที่ประทับของพระอัครมเหสี พระอัครมเหสีได้ทอดพระเนตรเห็นร่างกายของปุโรหิต ถึงความงามเลิศด้วยรูปสมบัติ ก็มิสามารถจะทรงดำรงพระทัยอยู่ได้ รับสั่งให้ว่า มานี่เถิดท่านพราหมณ์ เชิญขึ้นสู่ที่นอนเถิด ปุโรหิตจึงกราบทูลว่า อย่าได้ตรัสอย่างนี้เลย พระราชาเล่าก็เป็นที่คารวะของข้าพระบาท ข้าพระบาทก็กลัวต่ออกุศล ข้าพระบาทไม่อาจทำอย่างนั้นได้ พระอัครมเหสีจึงรับสั่งว่า พระราชาไม่เป็นที่เคารพของข้าบาทมูลทั้ง64คน และคนเหล่านั้นก็ไม่กลัวอกุศล เจ้าคนเดียวเคารพพระราชา เจ้าคนเดียวกลัวอกุศล ปุโรหิตจึงกราบทูลว่า พระเจ้าข้า ถ้าแม้คนเหล่านั้นพึงเป็นอย่างนั้นไซร้ ข้าพระบาทไม่พึงเป็นอย่างนั้น ก็ข้าพระบาทรู้อยู่ จักไม่กระทำกรรมอันเลวร้ายอย่างนั้นเลย พระอัครมเหสีจึงรับสั่งต่อไปว่า เจ้าจะพูดพร่ำให้มากความไปใหญ่ ถ้าไม่ทำตามคำของเรา เราจักตัดหัวเจ้าเสีย ปุโรหิตจึงกราบทูลว่า ถูกตัดหัวในอัตภาพเดียว ก็พอทำเนา ยังไม่เท่ากับถูกตัดหัวไปถึงพันอัตภาพ ข้าพระบาทไม่อาจทำอย่างนี้ พระอัครมเหสีจึงตรัสต่อไปว่า เอาละ จะได้รู้ดีรู้ชั่วกัน แล้วจึงเสด็จเข้าที่ประทับของพระองค์ พระอัครมเหสีใช้เล็บจิกข่วนไปตามร่างกายของตัวเอง แล้วชโลมตัวด้วยน้ำมัน นุ่งผ้าเก่า ทำท่วงทีเป็นไข้ แล้วสั่งนางทาสีทั้งหลายว่า เมื่อพระราชารับสั่งถามหาว่าพระเทวีไปไหน จงทูลว่าเราน่ะประชวรนะ ฝ่ายของปุโรหิตก็ได้เดินทางไปรับเสด็จพระราชา พระราชาทรงกระทำปทักษิณแล้วเสด็จกลับพระนคร เสด็จขึ้นสู่ปราสาท รับสั่งถามหาพระอัครมเหสี พวกทาสีจึงกราบทูลว่า พระเทวีทรงประชวรพระเจ้าข้า พระองค์จึงเสด็จเข้าสู่ห้องอันทรงสิริ ทรงลูบหลังพระนางแล้วตรัสถามว่า ดูก่อนนางผู้เจริญ เธอไม่สบายเป็นอะไรไป พระนางนิ่งเฉยเสีย พระองค์จึงตรัสถามเป็นครั้งที่สาม แล้วชำเลืองมองพระราชา พลางกราบทูลไปว่า ข้าแต่ทูลกระหม่อม แม้ว่าพระองค์ยังทรงดำรงพระชนอยู่ หญิงทั้งหลายแม้เช่นกับหม่อมฉัน ก็ยังเป็นหญิงมีสามีเดียวอยู่โดยแท้จริง พระองค์จึงทรงรับสั่งถามว่า ก็ข้อนั้นมันเรื่องอะไรเล่านางผู้เจริญ พระอัครมเหสีจึงกราบทูลว่าปุโรหิตที่ทูลกระหม่อมทรงแต่งตั้งไว้รักษาพระนครมาในที่แห่งนี้บอกว่าจะตกแต่งพระราชนิเวศแล้วทรงข่มขืนกระหม่อมฉันผู้ไม่กระทำตามคำของตนทำเอาสมใจแล้วจึงออกไปเพคะ พระราชาเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงแผดพระสุรเสียงฉาดฉานด้วยทรงกลิ้วประหนึ่งโยนก้อนเกลือเข้ากองไฟ แล้วเสด็จออกจากห้องรับสั่งให้หานายประตู แล้วตรัสว่า พวกเจ้าจงพากันไปจับไอ้ปุโรหิตมัดแขนไพล่หลังแล้วพาออกไปจากพระนครนำตัวไปสู่ตะแลงแกงตัดหัวมันเสีย หลังจากนั้นพวกราชบุรุษจึงพากันรีบรุดไปจับปุโรหิตมัดไพล่หลังแล้วเที่ยวตระเวนตีกองร้องประกาศออกไป ฝ่ายปุโรหิตโพธิสัตว์จึงดำริว่าพระราชาคงถูกพระเทวีตัวร้ายกราบทูลยุยงเป็นแน่คราวนี้เราต้องแก้ต่างเปลื้องตนด้วยปรีชาชาญของตนเองในวันนี้ให้จงได้ พระโพธิสัตว์จึงกล่าวกับราชบุรุษเหล่านั้นว่าพ่อคุณทั้งหลายพวกเธออย่าเพิ่งฆ่าเราเลยพวกเราเข้าเฝ้าพระราชาแล้วค่อยฆ่าเราเถิด พวกราชบุรุษจึงถามกลับไปว่าแล้วเพราะเหตุใด ฝ่ายปุโรหิตจึงตอบกลับไปว่าเราน่ะเป็นข้าราชการการงานที่เราทำไว้นั้นมีมากเราย่อมรู้ที่ตั้งแห่งขุมทรัพย์มาก ท้องพระคลังหลวงของเราเล่าเราก็ตรวจตาถ้าไม่นำเราเข้าเฝ้าพระราชาแล้วทรัพย์เป็นอันมากจักสาบสูญเราขอโอกาสพอเราได้บอกสมบัติแด่พระราชาแล้วพวกท่านค่อยกระทำโทษที่ต้องกระทำต่อเราภายหลังเถิด พวกราชบุรุษได้ฟังจึงพาพระโพธิสัตว์เข้าไปเฝ้าพระราชา เมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นปุโรหิตเท่านั้นก็ตรัสว่าเฮ้ยเจ้าพราหมณ์เหตุใดเล่าจึงมิได้ยำเกรงเราเลยเหตุใดเล่า จึงกระทำการชั่วช้าสามานได้ถึงขนาดนี้ฝ่ายปุโรหิตจึงกราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้าข้าพระองค์นั้นเกิดในสกุลโสตถิยพราหมณ์การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแม้เพียงมดดำมดแดงข้าพระองค์ก็ไม่เคยกระทำ สิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แม้เพียงเส้นหญ้าข้าพระองค์ก็ไม่เคยถือเอาเลยสตรีของผู้อื่นข้าพระองค์ไม่เคยแม้เพียงจะลืมตาดูด้วยอำนาจของความโลภ คำเท็จแม้ด้วยอำนาจแห่งความร่าเริง ข้าพระองค์ก็ไม่เคยกล่าว น้ำเมาเพียงหยดด้วยยอดหญ้า ข้าพระองค์ก็ไม่เคยดื่ม ข้าพระองค์ปราศจากความผิดในพระองค์ แต่พระนางผู้เป็นพาลจับมือข้าพระองค์ด้วยอำนาจแห่งความโลภ ทั้งที่ข้าพระองค์ห้าม กลับตวาดข้าพระองค์ เปิดเผยความชั่วที่ตนกระทำไว้ บอกแก่ข้าพระองค์ แล้วเข้าไปภายในห้อง ข้าพระองค์ปราศจากความผิด แต่คนทั้ง64ที่ถือหนังสือมามีความผิด ข้าแต่สมมติเทพ โปรดตรัสเรียกคนเหล่านั้นมา แล้วตรัสถามว่า พวกคนเหล่านั้นกระทำตามคำของพระนาง หรือไม่ได้กระทำเถิดพระเจ้าข้า พระราชาเมื่อได้ฟังดังนั้นจึงรับสั่งให้จองจำคนทั้ง64แล้วรับสั่งให้หาพระเทวีมาเข้าเฝ้า แล้วมีพระดำรัสตรัสถามว่า เจ้าทำกรรมชั่วกับคนเหล่านี้หรือไม่ได้กระทำ ครั้นพระนางกราบทูลว่า ทำเพคะ จึงรับสั่งให้มัดนางไพร่หลังไว้ แล้วทรงสั่งว่าพวกเจ้าจงตัดหัวของคนทั้ง64คนเหล่านี้เสีย ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์จึงกราบทูลท้าวเธอไปว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า คนเหล่านี้ก็ไม่ได้มีโทษพระเจ้าข้า พระอัครมเหสีบังคับให้กระทำตามใจชอบของตน คนเหล่านี้ไร้ความผิด เหตุนั้นพระองค์โปรดทรงพระกรุณาอดโทษแก่คนเหล่านี้เถิด แม้พระอัครมเหสีก็ไม่มีโทษพระเจ้าข้า ธรรมดาหญิงทั้งหลายเป็นผู้ไม่อิ่มด้วยเมถุนธรรม แท้จริงความไม่อิ่มด้วยเมถุนธรรมนี้ เป็นสภาวธรรมประจำกำเนิด สิ่งที่ควรจะต้องมีก็ย่อมมีแก่พวกนางเท่านั้น เพราะเหตุนั้นจงทรงพระกรุณางดโทษพระนางด้วยเถิดพระเจ้าข้ากราบทูลคำต่างๆให้พระราชาทรงตกลงพระทัยด้วยประการต่างๆ จนทรงปล่อยคนทั้ง64คนรวมถึงพระอัครมเหสีผู้เป็นคนพาล ให้พระราชทานฐานะตามตำแหน่งเดิมของตนแก่คนทั้งปวง ฝ่ายปุโรหิตผู้เป็นโพธิสัตว์นั้น ครั้นพระราชาโปรดปล่อยคนทั้งหมดแล้ว ทรงแต่งตั้งในตำแหน่งเดิมของตนอย่างนี้ แล้วเข้าไปเฝ้าพระราชา แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า หมู่บัณฑิตผู้ไม่น่าจะถูกจองจำ ถูกมัดไพร่หลังได้ เพราะถ้อยคำอันไม่มีหลักของคนที่เรียกว่า อันธพาลหมู่บัณฑิตรอดพ้นได้แม้จากการถูกมัดไพล่หลัง ด้วยถ้อยคำที่ชอบด้วยเหตุ ขึ้นชื่อว่าพวกคนพาลแม้คนที่ไม่น่าจะจองจำก็ทำให้ต้องจองจำได้ บัณฑิตย่อมแก้ไขให้รอดจากการจองจำทั้งหลายได้อย่างนี้พระเจ้าข้า แล้วกล่าวว่า คนพาลแย้มพรายออกมาณที่ใด ณที่นั้นคนไม่น่าถูกจองจำย่อมถูกจองจำได้ หมู่บัณฑิตแย้มพรายออกมาณที่ใด ณที่นั้นแม้คนที่ถูกจองจำแล้วก็รอดพ้นได้ หลังจากปุโรหิตผู้เป็นโพธิสัตว์แสดงธรรมแก่พระราชาด้วยคาถานั้นแล้ว จึงกราบทูลขออนุญาตการบรรพชาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นสมมติเทพ ทุกทั้งนี้ข้าพระองค์ได้เพราะการอยู่ครองเรือน บัดนี้ข้าพระองค์ไม่มีกิจด้วยการครองเรือน โปรดทรงอนุญาตการบรรพชาแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด หลังจากพระศาสดาทรงนำพระเทศนานี้มาแล้ว จึงทรงประชมชาดกว่าพระเทวีตัวร้ายในครั้งนั้นได้มาเป็นนางจินจมาณวิกา และพระราชาได้มาเป็นพระอานนท์ ส่วนปุโรหิตได้มาเป็นเราตถาคตชนี้แล ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของนางจินจมาณวิกา ผู้กล่าวตู่พระพุทธองค์ ถึงสองภพชาติด้วยกันทำให้พระนางนั้นถูกธรณีสูบลงในนรกอเวจีค่ะ